กับสุนัขหลังอานไม่ได้นะก็ต้องเป็นสุนัขอะไรหาเลยนะ อ้าวเจอแล้วยกมาทำเลยครับ สุนัขทุกตัวเป็นประโยคตรรกะอยู่แล้วครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ต่อไป P3 ต้องมีเทอมร่วมกับ P2 สุนัขหรือไม่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแต่สุนัขร่วมกับ P1 แล้วก็เป็นอะไรครับ เจอแล้ว งูย่อมก็คืองูทุกตัว ไม่เป็น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เพื่อให้แน่ใจว่าเรียงถูกไหมตรวจสอบครับวิธีตรวจสอบดูว่า ข้ออ้างสุดท้ายกับบทสรุปมีเทอมร่วมกันไหมมีไหม มีเรียงถูกต้องนะเรียงถูกต้องแล้ว ต่อไปพิสูจน์ P1 P2 หยุดครับหา C1 ทุกทุกได้ ทุก เป็นเป็นได้ เป็น อันนี้ต้องมาจาก P ที่1อันนี้มาจาก P เท่าไหร่2อะไรเก่าแล้ว2ครั้งมาไม่ได้ นะฮะฉะนั้น P1 เหลือหลัง R P2 เหลือ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พิสูจน์ ยังไงฮะ หลังแล้วมาหน้า มีไหม มีไหมฮะ ไม่มี invalid ต้องทำต่อไหม หยุดทำทันทีตอบเลยครับไม่สมเหตุสมผล ในการสอบครั้งนี้เป็นภาษาไทยครับ โจทย์เป็นภาษาไทย รอดไหม
มันยากมากเลย
อะไรฮะ โจทย์เป็นภาษาไทย